โจน่านิ่งมากเลยทุกคน ฉีดได้ยังเหรอฉีดตัวนั่นอะ ได้ตัวอะไรเหลือบลิ้น หลิบ ลิ้นตัวอะไรอะเขาเรียกตัวอะไรอะ ตัวซ่อมฝนเทียมนี่เลย ได้กินแซ่บเรียกไม่หันใช่ กินไม่เผื่อตอนหิวเลย ใช่เราทำกันเหรอครับพี่จิน ตอนมีอาหารเสิร์ฟอีกไหมไม่มีแล้วโดนหลอกไม่มีกล้วยเศร้า โจน่าบ่นเลยอะดูดิ บ่นอะไรผมไม่รู้อะโจน่า หมูเด้งบอกแม่โดนหลอก หมูเด้งบอกแม่ มองเห็นไหมมองเห็นไม่เห็น อุ้ย วันนี้ในคอกแล้วนะตั้งในคอกแล้วนะ มุมนี้เด้งตัวนิดเดียวเองเขาก็เมลพุงครับหมูเด้งอะกลัวอ้วนตัว in love ตัว in love เหรอขอนไม้ทรงพลังของเด้ง พี่ๆเขาแก่กันแล้วไงเขากลัวหลังยอกครับเขาเลยไม่ยกกัน อ้วน ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกคนนะครับวันอาทิตย์ไปหลับช้ำ อากาศดีอะเดี๋ยววันอาทิตย์อะผมก็หลับช้ำเดี๋ยวนะวันอาทิตย์อะ เด้งชอบของเล่นใหม่ เห่อแค่วันเดียวของเล่นใหม่อะเด้งอะ เหมือนอ่างน้ำอะเห่อวันเดียว เห่อของใหม่วันเดียว ที่เหลือไม่ลงแล้ว กัปตันบอกช่วงนี้โซนเขียว พัฒนาการเด้งอ๋อใช่ครับไว้เสริมพัฒนาการเด้งครับ ลิดเมนเอ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับนกกระดาษพิจริน ก็ใครอีกันเมื่อกี้ผมมองไอ้ฮานะ ใครส่งของขวัญครับขอบคุณนะครับคุณที่ส่งของขวัญขอบคุณมากนะครับให้ฟอลโล่ยังจ๊ะยังเลยครับพี่โตสวัสดีครับ เอาไว้ทำมีน <laughs> อ๋อ โอ้ย ยังไม่รู้จักชื่อมั้งฟอร์โดจะทำอาหารกินเองใช่ไหมใช่ครับถ้าผมไม่ไปป้อนอ่ะ เด้งบอกอย่าเรียกกินอยู่ หมูเด้ง10เลยแล้วพ่ออย่าเซล ส่งหัวตั้งแล้วคือใครทำต้นไม้หักคันครับ เด้งเด้งเด้งเมื่อวานเด้งไงเด้งวิ่งครับวิ่งในคอกแล้วพื้นมันสะเทือนครับต้นไม้มันเลยล้ม เด้งมันอ้วนเด้งอ้วนครับ สนใจขัดตั้งกล้อง <laughs> ตอนบ่ายโทนี่เมินโต๊ดตอนนี้เด้งเมินบ้างใช่ผัดกันเมินบ้างยัมมี่ ที่ปอด กล้วยไหมพ่อโต๊ดไม่มีครับไม่มีอ่ะ เด้งจริงเหรอเด้ง เด้งวิ่งไงครับแล้วต้นไม้มันสะเทือนไง พื้นสะเทือนครับ ตัวอะไรเกาะเลือบครับเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย ไอตัวเนี้ยเลยครับ ที่มันเจาะชอบเจาะฮิปโปอ่ะ2 กันยา 12ฝนตกแล้วเด้งไปหลบไป ฝนตกแรงแล้วเด้ง หลบฝนเลย ฝนตกแล้ว ถึงไหมตัวนี้ถึงไหม ตัวนี้ถึง ตัวนี้ก็ถึง ใช้ตูดใช้ตูด ถึงไหม ตัวนี้ ตัวนี้